เฮ้ยไม่ออกด้วยเอ้ยไม่ออกด้วย สามตัวแจ๋ว ทันไหมทันเฮ้ย ทันด้วย ทันด้วย กี่ตัวครับ สี่ตัวครับโอ้โหแจ๋วรอบนี้ นั่นบินสองตัวอุ้ยมีใหญ่ปะ
ปลาอะไรครับ
ใหญ่ไหม โอ้ ตะเพียน นั่นแน่ ตะเพียนตะเพียนสามตัวครับงานนี้ เฮ้ยมีฮั่นเห็นไหม พุ่มสุดท้ายเราสองตัวด้วยนั่น ครับสวัสดีตอนบ่ายๆครับผม หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะครับช่วงเช้าๆเรามาตักกากมะพร้าวกันวันนี้ เรา ได้เอาข้าวโพดมาล่อไว้แล้วนะครับผมมานอนไว้กับน้ำเพื่อปลาพวกปลาตะเพียนปลา แรด ตะเพียนขาวตะเพียนแดงเขาจะมากินใบ ใบไอเนี้ยใบ ข้าวโพดนะครับ จังหวะแรกเราลุ้นกัน นะครับนี่คือนิ่งๆเบาๆเสือกเข้าไปปึ๊บปึ๊ก เงียบครับ ภูมินี้ภูมิแรกของเราเอ้าไม่เงียบนะไม่เงียบนะ ไม่เงียบนะกี่ตัวครับกี่ตัวกี่ตัวสองตัวครับโอ้โห แจ๋วครับ
วิ่งน้องมันห่าง
เออ เรียบร้อยเข้าไปสองตัวแล้วครับภูมิแรกของเรา ถือว่าหมานครับผม เปิดหัวได้สวยมากครับพุ่มแรกของเรา พวกปลาตะเพียนเขาจะชอบกินใบไม้นะครับ ช่วงเช้าๆเขาจะมาตอด พวกใบผักบุ้งใบ ต้นลำเจียกหรือต้นหญ้านะครับ พุ่มที่สองของเรา อ๋อ มีตัวไหมเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยมีตอดมีตอดมีตอด มีดึงใบยึกยึก เอาไปแล้วบินไปแล้วโอ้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 โดดโอ้โดดโอ้โดด โอ้โดดกี่ตัว กี่ตัวสามสี่ ว้าว สี่ตัวแล้วทำไงเรา
เอา
หมุนเข้าลิงก่อนไง
อืม
ไป
เอ๊ะเบ็ดไข่เนี่ย
แหมเบ็ดลุงน้อย
ขโมยซะหน่อยวะ
อย่างเงี้ย เบ็ดเนี้ยเบ็ดลุงน้อย
เบ็ดลุงลุงน้อยมาอยู่มานี่เลยเนี่ย
นั่นแน่ เบ็ดลุงน้อยมานี่เอาเหยียบไปนะ โอ้ยแจ๋ว
อ๋อลุงน้อยอยู่นี่เหรอ
เราทำวิธีการลักแบบเนียนๆไหม
นะ เรียนเกี่ยววะ
<coughs> ลักปลาดุกไปกินเอาปลาตะเพียนเกี่ยว
<laughs>
<laughs>
อย่าไปทำลุงเลย ผมว่านะลุงแห้ววันเนี้ยแห้ว
ทำไม
แห้ว ไม่รู้มาถิ่นผมผมแห้วให้แห้วอย่างเดียว
อะไรเนี่ย
โอเค
มีบินสวยๆด้วย อืม นี่
โบออกแล้วครับท่านผู้ชม
อ่า มา พุ่มถัดไปครับผม เป็นพุ่มที่สามนะครับ สองพุ่มเราเก็บปลาออกแล้ว พุ่มถัดไป อันโดดไปแล้วหนึ่ง
เข้ามาตัวเดียวมั้ง
ตัวเดียวมั้งโดดไปแล้ว โอ้โหพุ่มที่สามโดดไปแล้วครับ พุ่มที่สามโดดหนีครับพุ่มที่สี่ เป็นยังไงเอ่ย โหช่วงที่เที่ยงนะแดดแป๊ดเลย
แดดฝนนะ
อืม เป็นไง
ยังไม่ค่อยขึ้น ยังร้อนอยู่อ้าว
อ่าได้หนึ่งตัว
ไม่มีคนไม่มีดิ้นอิ่มที่ท่า โอ้ของหวานมาให้เลยวันนี้
อืม พุ่มที่สี่
ของหวานสำหรับปลาตะเพียนครับ
ปลาแป๊บ อันไหน <coughs> อ้าวสามแต้ม สวยๆ
หมดละแดดร้อนจริงแสบเข่าเลย
รอฟ้ามืดมาใหม่ค่อยลงมาใหม่
อืม
ไม่ไหวร้อน
จุดให้มันเข้าเยอะหน่อยตรงนี้
โอ้โห เหลือไหมนะเหลือมีตัวเดียว
ไม่เหลือแล้ว
สวัสดีช่วงบ่ายๆอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นบ่ายสองกว่า บ่ายสองครึ่งนะครับ เกือบบ่ายสามนะครับ ก็มาตักเที่ยวที่สอง ของวัน นะครับ เราจะตักกันหลายเที่ยวนะครับวันนี้ เป็นไงมีตัวมีตัว
ตัวเล็ก
ตัวเล็กรอดไหม ไม่รอดโอ้ยไม่เล็กอ่ะ
เล็กนะ
ใสสวยอยู่ แต้มที่หนึ่งนะครับ แจ๋วเลย น้ำนี้นี่ร้อนปะไม่ร้อนมั้ง เพราะว่ามันอยู่ในร่ม ป๊าบ มีตัวตอดไง อันนี้มีลุ้น ลุ้นโดดนะครับโดดสวย ว่าอันไหนจะสวยกว่ากัน เพราะข้าวโพดมันชอบโดดอยู่แล้ว ใครที่ไม่เคยทำก็สามารถไปทำได้นะครับแบบนี้
ดูรอยมันกิน จะหมดแล้ว
โอ้ยเยอะอีกเยอะ รอยผิวน้ำนั่นนั่น หรือสวิงมันดีด
ปลาครับ
ปลาไง ยังไม่เห็นชนอะไรเลยเอ้ยนั่น โอ้โอ้โดด หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มโอ้ยใสเบ้ง้
โอ
ใสเป้งๆครับ พุ่มสองก็หนึ่งแต้มครับ โอ้ถ้าเป็นบ้านผมตัวขนาดนี้ก็หกสิบ แล้วนะครับใส่ฝ่ามือกลางๆหน่อย ฝ่ามืออ้าๆนะครับ นี่ ครับ ไม่มี
อือฮึใหญ่
มีไง
อืม ทันหรอ
ยังไม่ออกหรอก เมื่อกี้สวิงมันลอยบนแล้ว
คนลูกเลย ไหนอะ
นั่นไง
อ๋อ
นั่นไง นั่นไง สายใหญ่ตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบ ถ้าเป็นแถวบ้าน
มือยู่เลย เป็นอย่างนี้
มีมี สองแต้ม สวยๆครับ มีตัวหรือไม่ ไม่ค่อยเห็นใบดึงจึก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  แต่อาจจะกินแล้วก็นอน <coughs> จึก เอาทำไมใบขาด เอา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 
ใบล่างไงใบแบบว่าที่มันคว่ำไปข้างล่างอ่ะสวิงเอา แบบปลามันก็มันกินอยู่ข้างล่างไงถ้าใบล่างหมดมันถึงจะขึ้นมาตอดบนเนี่ยรอยเห็นรอยมันตอดปะ
อืม อ๋อ
มันจะตอดใบขาดนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะกินล่างขึ้นมาก่อน
โอเค สวย อ๋อ ทำไมเราไม่เห็นมันตอด ก็เพราะว่ามันกินข้างล่างอยู่
อ่ามันยังกินใบล่างอยู่
ปล่อยมันกินใบล่างหมด มันจะมาขึ้นใบบน
ใช่
อ๋อ โอเค รับทราบครับท่านผู้ชม
ตักเข้าไป
ฮะ มีโดด
ไม่มีคน โอ้
เอาเอามี
อืม
มีอยู่หนึ่งตัว แจ๋ว <coughs> โอ้ยเกือบ
อืมใหญ่ดิออกไปอ่ะ
เอาตัวใหญ่ออกนะเหลือตัวเดียว โอ้ย
นิดเดียวเอง
บินอย่างสูงเป้า
กะร้อยสวิงเล่นๆไงโดดเลย โดดออกไม่ได้ก็จะมุ่งเลยนะเมื่อกี้
อืม
โดดมาหาตัวมุ่ง เออ
เฮ้ย
เรดาร์ไม่ตรง
เกือบ อืมอยู่
อืมจะออกนอกสวิงว่า
สอง
ตัวนะครับ อ๋อยังอยู่
นึกว่าไปแล้ว อีกสองพุ่มสุดท้ายสามพุ่มดิ <coughs> รอบที่แล้ว ได้เยอะเลย รอบนี้เป็นไง
เงียบไม่มีต่อ
อันสุดท้ายของเรา มีมีมี มีตอดเว้ยมีตอด มีตอด จ้วงเอ้ย จุ๊บ มีบินไหม
โอ้ย ปลา
เฮ้ยไม่ออกด้วยเอ้ยไม่ออกด้วย สามตัวแจ๋ว สุดท้ายสามตัวปิดฉากด้วยความสวยงาม ในรอบที่สอง
<laughs> ไม่ใช่รอบที่สามนะรอบที่สอง
<laughs> เออรอบที่สองนะครับ
รอบที่สามยังไม่ได้ตัก
ที่สองได้ปลาอยู่ประมาณ
ไก่เลย
ยี่สิบตัวนะครับ นี่ดูกันเลย ได้ปลายี่สิบตัว นะ ประมาณยี่สิบกว่าตัว สวยเลย ไป กดติดตามผลงาน รอบที่ สามกัน ไปครับผม อืม ทันไหมทันเฮ้ย ทันด้วย ทันด้วย กี่ตัวครับ สี่ตัวครับโอ้โหแจ๋วรอบนี้ แจ๋วเลย
นิ่ง
ใช่เห็นนิ่งๆ
อืม
นั่น
ครับ
คุยอะไรเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ้าวขยันนะ
กูเลี้ยงไว้นะป่า
ขยันขยัน เขาห่วงไงตอนเนี้ย
กูเลี้ยงไว้นะจอย
อ่าไม่เป็นไรผมชอบลัก ผมชอบขโมยครับทางนี้
ไอ้คนหลังมันทำอะไรนะถ่ายรูปไปมึง
อ่า
<laughs>
ถ่ายรูปอย่างเดียว
ลงยูทูบ
ใช่ครับ
เรียน
ใช่
ซื้อซื้อปลาเปล่า
เออ
ฮะ
มึงถามว่าเออ โยงเอาปลาไปกินบ้างเปล่า เนี่ยบอกลุงซื้อปลาบ้างเปล่า มึงไปซ้อนไม้เสร็จก่อน
ไม่แทบจะไม่เจอเลยเนี่ย
ถ้าปลาแรดเนี่ยมึงเอามาให้กูเลย
อ๋อครับไม่เจอวันนี้ตักตะเพียนอย่างเดียวเลย
สามเที่ยวแล้วสองเที่ยวเลยเนี่ย
ทั้งคืนนี้อีก ตักกลางคืนนี้
ชาวบ้านเขาแซวกันเล่นนะครับ
แซวกันเล่นนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรครับ มันแปลกๆปกติมันต้องมีปลากินยาก อืม
ดึงไหม
มีดึงครับ
เฉียว นี่มีปลาร้องใต้ล่างอ่ะ ฮั่น ออดออดแล้ว เอาบินเลย ไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยมีวิมีวึบมีวึบ มีวึบ หนึ่งตัว นั่นบินสองตัวอุ้ยมีใหญ่ป่ะ
ปลาอะไรครับท่านผู้ชม
ใหญ่ไหม โอ้ ตะเพียน นั่นแน่ ตะเพียนตะเพียนสามตัวครับงานนี้
ยก
แจ๋ว เห็นไหมเขาเลี้ยงไว้โอ้โหเขาเลี้ยงไว้เห็นไหมเห็นไหม
เลี้ยงไว้เหรอกินให้เกลี้ยง
กินให้เกลี้ยงเลย แม่น้ำทั้งแม่น้ำ
เขาแซวเล่นกันครับ
ใช่
บ้านผมอย่างเงี้ยครับ
บ้านผมเขาแซวกันอย่างนี้แหละ ขยันเกินหน้าเกินตาก็ไม่ดี
อืม
<laughs> โอ้ไซยักษ์ เอา
พวกผมยังไม่มีครับถ้ามีเขาก็นอนกันอยู่บ้านแล้ว
ใช่ ถ้าผมมีผมก็นั่งกินเหล้าเหมือนท่านแล้วแหละ อืม คนจนเขาต้องมาทำงานแบบนี้แหละ หากินแบบนี้ <laughs> ไป
คนรวยเขาก็นอนอยู่บ้าน
ใช่ คนรวยนอนอยู่บ้าน
เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ
มีดึงไง
อืม ไม่ทัน
มีดึงมีดึงทันน้ำลึกอย่างงี้ทันแน่นอน
ไม่อยู่นะ
อยู่ไหม
วิ่งน้ำป้วนเลยอะ
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่ เสียใจด้วย
ใหญ่นะ
คุณไม่ได้กิน
ขาดบอกว่ามันดังปึ๊ด ดูดูที่ลูกพี่ ผมว่ามันต้องมีรู มันอยู่ในสวิงผมมันเนี่ย
น่าอยู่ใต้กระชังใต้ไงขาดไหม
อ่า
หรือมันแค่พับ
น่าจะตาลูก ไม่รู้แต่แต่ใหญ่นะ การันตีได้แล้วเนี่ย
มันเป็นธรรมดาแหละ
คืนนี้เจอกันครับ มีรอบนิดไนท์ครับ
เนี่ยเหลือพุ่มสุดท้ายของเราแล้ว เอาละครับพุ่มสุดท้ายของเรามันพุ่มนี้มัน ไม่เคยพลาดนะหมานทุกที แต่รอบนี้จะหมานหรือไม่ ฟับ
เราก็ตักสิทุกเที่ยว
เฮ้ยมีฮั่นเห็นไหม พุ่มสุดท้ายเราสองตัวด้วยนั่นโผล่มาแล้วแจ๋ว พุ่มนี้ไม่เคยผิดหวังไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยพุ่มนี้ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้พุ่มนี้ สุดท้ายพอดี เฮ้ยเกือบหลุดมือนั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่ โอ้โหนี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ดูแล้วประมาณยี่สิบกว่าตัว ดูดูนับดูได้ก็ได้ครับ ประมาณยี่สิบกว่า ก็เยอะนะครับประมาณห้าโลหกโลแต่ละครั้งนะครับ
ห้าโลหกโล
ในการตักนะครับไม่กี่พุ่มเองนะครับผม อ่า เรียบร้อยครับผมจบงานในช่วงเย็นไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม